ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐชาติไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยใจร่วมไม้ รักสมา
คุณครูบอกพวกเราว่า การเป็นคนดีต้องรู้จักให้ความรัก และเสียสละต่อผู้อื่น มีความซื่อสัตย์ไม่คดโกง
คุณครูคะ ต้นแบบของพวกเราคือคุณครู แล้วต้นแบบของคุณครูคือใครคะ
บุญของพวกเราที่มีคุณครู บุญของคนไทยที่มีในหลวง
ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านทรายมูล เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลทรายทอง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตหนึ่ง ระยะทาง สี่สิบสี่ กิโลเมตร สภาพบริบทของโรงเรียน ตั้งอยู่บนพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ สองงาน ห้า ตารางวา นักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองทำงานต่างถิ่น โรงเรียนตั้งอยู่ใกล้ชุมชนสามหมู่บ้าน เป็นโรงเรียนที่มีอากาศดี ปราศจากมลพิษ ปัจจุบันมีอาคารเรียน สี่ อาคาร หอประชุม หนึ่ง หลัง บ้านพักครู สอง หลัง จำนวนครู สิบแปด คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูพี่เลี้ยงเด็ก หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนจำนวน สามร้อยเก้า คน ผู้อำนวยการคนปัจจุบันคือ นายประมวล พินิจมนตรี โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารสถานศึกษา แบบอย่างการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใน ห้า ด้าน สิบเจ็ด องค์ประกอบ หกสิบสอง ตัวบ่งชี้ โดยได้ดำเนินงานตามสภาพบริบทเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การจัดการสถานศึกษา สี่ องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านนโยบาย ผู้อำนวยการได้มีการน้อมเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นหลักในการขับเคลื่อนและบูรณาการ โดยได้เชิญกรรมการสถานศึกษา ชุมชน มามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และมีความสอดคล้องในการจัดการศึกษาแบบเศรษฐกิจพอเพียง ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ต้องมีคุณธรรม นำวินัย ใฝ่ประหยัด รู้คุณค่า จิตอาสา อยู่อย่างพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการ เช่น โครงการวันสำคัญของชาติและศาสนา โครงการเถ้าแก่น้อย โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ องค์ประกอบที่สอง ด้านวิชาการ โรงเรียนมีนโยบายให้ครูผู้สอนทุกกลุ่มสาระ นำหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการลงไปในหน่วยการเรียนรู้ โดยเฉพาะวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เช่น การสานตะกร้า การปลูกผักสวนครัว การทำน้ำยาล้างจาน โครงงานดอกไม้พลาสติกจากถุงนม โครงงานตุ๊กตาจากถุงเท้า โครงงานถนอมอาหารของเด็กปฐมวัย องค์ประกอบที่สาม ด้านงบประมาณ มีการจัดการวางแผนกลยุทธ์ และแผนการปฏิบัติของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกส่วน และมีการติดตามผลงานดำเนินงานประจำต่อเนื่อง เช่น การรายงานผลดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่สี่ ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนจัดสภาพบริบททั่วไป ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เช่น การเลี้ยงไก่ไข่ ประสานกับชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนา เช่น เชิญชวนชุมชนซื้อไข่ไก่จากโรงเรียน ด้านที่สอง หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการบูรณาการเข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษา โดยเฉพาะวิชาการงานอาชีพ และวิชาสังคม องค์ประกอบที่สอง การบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดการเรียนรู้ มีแผนการเรียนรู้ แผนการเรียนรู้แบบบูรณาการ และผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม องค์ประกอบที่สาม สื่อและแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดให้มีการทำโครงงาน แผ่นพับ และการประชาสัมพันธ์แหล่งเรียนรู้ องค์ประกอบที่สี่ การวัดและการประเมินผลจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้สอนแต่ละรายวิชา มีการสร้างเกณฑ์วัดในหน่วยการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ ด้านที่สาม ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน องค์ประกอบที่ หนึ่งถึงสาม การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมนักเรียน กิจกรรมเพื่อสังคม และสาธารณประโยชน์ โรงเรียนมีงานและกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในทุกด้าน เพื่อที่จะให้ผู้เรียนมีสุขภาพดี มีคุณธรรม มีความสุข มีการจัดระบบการแนะแนว มีกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบวชภาคฤดูร้อน กิจกรรมช่วยเหลือชุมชน มีคณะกรรมการนักเรียนช่วยคิด ช่วยพัฒนาผู้เรียน ด้านที่สี่ ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา สอง องค์ประกอบ คือ การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการติดตามและขยายผล โรงเรียนบ้านทรายมูล มีแผนงานที่จะพัฒนาโรงเรียน เป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง ได้มีการประชุมวางแผน พัฒนาบุคลากรอย่างชัดเจน และมีการเตรียมเอกสารเพื่อให้คณะครูทุกท่าน ได้ศึกษาองค์ประกอบและเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาพอเพียง ด้านที่ห้า ผลลัพธ์ความสำเร็จ สี่ องค์ประกอบ คือ สถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษา ผู้เรียน โรงเรียนบ้านทรายมูล มีสภาพบริบทเหมาะสมในการเป็นสถานศึกษา มีสภาพภูมิทัศน์ บรรยากาศสวยงาม สถานที่และอุปกรณ์ต่างๆ สามารถใช้ได้จริงตามปกติ ผู้บริหารมีความพอเพียง มีศักยภาพ ความรู้ ความสามารถในการเป็นโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนดีศรีตำบล บุคลากรทุกคนมีความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนได้ดี มีการจัดค่ายคุณธรรม นักเรียนเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี มีคุณธรรม นำความสุข โดยผ่านการจัดกิจกรรมของครู และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมฝึกอาชีพจากการสานตะกร้าพลาสติก กิจกรรมจริยธรรมสำหรับเยาวชน กิจกรรมเถ้าแก่น้อย เป็นต้น จากกิจกรรมต่างๆข้างต้น โรงเรียนบ้านทรายมูล จึงมีความพร้อมที่จะเป็นสถานศึกษาพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างภาคภูมิ ขอขอบคุณค่ะ